มาถึงการร่วมสนุกลุ้นรับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5 มูลค่ากว่า 700,000 บาท กับ SME แตกไม่แตกจับแจก Vigo เพียงส่ง SMS มาที่เบอร์ 4221449 แล้วร่วมทายผลว่าธุรกิจคืนนี้จะตีแตกหรือไม่แตก ซึ่งสัปดาห์นี้เปิดรับการทายผลเป็นสัปดาห์สุดท้ายเลยนะครับ สัปดาห์หน้าจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี ที่ได้รับ Toyota Hilux Vigo กันแล้ว รีบส่งกันเยอะๆนะครับ
และนี่ก็คือเป้าหมายสุดท้าทายของร้าน Cotton Rose Hobby Cafe ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พวกเขาจะมีกลยุทธ์อะไรในการพิชิตเป้าหมาย และจะมีหมัดเด็ดอะไรมาต่อกรกับคณะกรรมการหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ
กลยุทธ์ข้อที่ 1 ก็คือ 1 คือเพิ่มคอร์สค่ะ คอร์สพิเศษค่ะ
จัดคอร์สพิเศษเพิ่มมา
คอร์สพิเศษค่ะ
จากอะไรเป็นอะไร
จากเดิมนี่คือเป็นเราสอนฟรีในเป็น
อ๋อจากเดิมฟรี
ค่ะ
จากนี้จะเก็บตังค์แล้วนะเป็นคอร์สพิเศษคือครับ
พื้นฐานคือการเย็บสมุดแบบเป็นยุโรปแล้วก็มีเรื่องของการจัดดอกไม้ค่ะ
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องไหมพรมเลยนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อเป็นคอร์สพิเศษต่าง
ๆนอกจากนี้เราก็ยังมีคอร์สนอกสถานที่สำหรับองค์กรใหญ่
ๆ กลยุทธ์แรกคือการเพิ่มคอร์สพิเศษและจัดเวิร์กช็อปนอกสถานที่ครับ
แล้วเรามีอาจารย์กี่คนที่จะไปทำอย่างเงี้ย
ก็จะมีอาจารย์พิเศษค่ะเย็บสมุดทำมือแบบยุโรปแล้วก็มีเรื่องของการจัดดอกไม้ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะหนูจะเป็นคนสอนเองค่ะ
ค่ะเอาแล้วคุณเก่งมาจากไหน
ก็มีอาจารย์ค่ะ
คุณไปเรียนอาจารย์มา
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็มาตั้งตัวเป็นอาจารย์เอง
เป็นการเผยแพร่ความรู้มากกว่า
ขออนุญาตอาจารย์ก่อน
เอ๊ะคุณเป็นศูนย์ฝึกอาชีพป่ะตอนนี้ประเภทที่ว่าสักให้แม่อะไรพวกนี้นะฮะเอ๊ะวันดีคืนดีคุณมาฝึกทำโน่นทำนี่เลยคุณจะเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
แต่กลยุทธ์แรกก็โดนสกัดดาวรุ่งซะแล้วล่ะครับ ขาโหดมองว่าไม่มีการโฟกัสไปที่ด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองครับ
เป็นการแตกแขนงของ hobby
เป็น hobby ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรามีไหมพรมเนี่ยเป็นตัวทำรายได้ของเราแล้วเพราะฉะนั้นคอร์สใหม่ก็จะเป็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็เป็นการขยาย
ศูนย์ฝึกอาชีพไงทำไมต้องมาทำกับคุณเนี่ยเขาก็มีที่อื่นเขาก็มีคนเยอะแยะ
แต่ถ้าอย่างนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่มีในเชียงใหม่แน่
ไม่แต่คือเรียนครั้งเดียวก็จบแล้วใช่ไหมค่าคอร์สแพงไหมคะหมายถึงว่าเราจะได้
ถ้าจะเรียนว่าจะเรียนจะใช้เท่าไหร่
เท่าไหร่ 3,500 ค่ะ
3,500
วิธีการทำหนังสืออย่างนี้ดิฉันว่าเด็กมหาวิทยาลัยทำได้กันนะ
โอ้โหโดนอีกแล้วครับคุณวาสนามองว่านักศึกษาก็ทำเองได้ไม่ต้องไปเรียนให้เสียเวลาว่าแต่น้องๆทำสมุดแบบนี้ได้จริงๆเหรอครับเนี่ย
ทำได้ไหมดูแล้วทำได้ไหมครับ
ได้
เอา
คือผมคิดว่าน้องๆเขากำลังบอกว่าคือมันไม่ได้ยากจนขนาดที่ว่าต้องจ่าย3,500ที่ต้องเรียน
หรือกลุ่มนักศึกษานี่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันค่ะ
มีใครเรียนไหมจากยังเรียนไหม3,500เรียนไหม
คือ
แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายเขาไม่เอานะ
เอาละสิครับงานเข้าซะแล้วเพราะถ้ากลุ่มเป้าหมายไม่สนใจแบบนี้คงต้องทำการบ้านเรื่องความต้องการของกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้นแล้วล่ะครับ
ทำไมถึงไม่พยายามไปทำคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องผ้าเรื่องไหมที่เราถนัด
เพื่อจะขายวัสดุได้
เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของคอร์สที่บอกว่าคอร์ส advance นะคะ
ไม่แล้วเราก็เน้นอย่างนั้นเลยไม่ได้เหรอไม่ต้องไปยุ่งเรื่องไอ้ทำหนังสือไม่ต้องไปยุ่ง
งานไหมพรมเนี่ยก็คือเทรนด์เนี่ยมันจะเป็นไปตามเทรนด์นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนปุ๊บเนี่ยเทรนด์จะตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหา product ทดแทน อย่างเช่นงานผ้าขึ้นมาผ้าไหม
ดังนั้นแสดงว่า concept คุณแต่แรกเนี่ยมันเป็นธุรกิจเล่นๆไง
ไม่ใช่ธุรกิจเล่นๆค่ะ เป็น hobby ค่ะ
นั่นแหละ hobby เนี่ยคือของเล่นของเล่นเล่นไงคุณไม่เอาจริง
โอ้โห แรงจริง ๆ ครับ แรงอีกแล้ว ขาโหดถึงกับมองว่าธุรกิจที่ทั้งสองทำอยู่นี้แค่ทำเล่น ๆ เท่านั้น
อ่ะต่อไปเราจะเพิ่มอะไรได้อีก
ก็คือคนที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าเขาไม่ทำก็คืออย่างเช่นนักท่องเที่ยว ถ้าเขาไม่ทำไม่มีเวลามานั่งทำบางส่วนซื้อไหมกลับไป แต่บางส่วนอยากได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็คือเพิ่มของ product ที่เป็นสำเร็จรูปมาก
คือยังไงฮะ
สำหรับกลยุทธ์ที่ 2 ก็คือ เพิ่มการขายสินค้าสำเร็จรูปให้มากขึ้นนั่นเองครับ
นะสำเร็จนี่เราเอาจากคนที่เข้ามาเรียนมาสอนมาทำงานในนี้เท่านั้นหรือเปล่าหรือจะมีจากที่อื่นเข้ามาวางด้วย
ก็มีจากคนที่ซื้อของจากเราไปเพื่อที่จะไปผลิตที่บ้านค่ะ
ก็คือมาจากที่ของเรานั่นเองนะฮะโอเคไม่มีการรับจากที่อื่นที่มีชิ้นงานอื่นๆเข้ามา จะต้องเป็นชิ้นงานที่มาจากไหมพรมเรา แต่คุณจะไปก่อกำเนิดที่ไหนก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะงั้นถามเลยว่ารายได้จากตัวนี้มันมากน้อยขนาดไหนไหม
ก็สำเร็จรูปนี้ก็คือสัดส่วนก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 20%
ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจทีเดียวครับ มาดีขนาดนี้ผมว่าเอากลยุทธ์ที่ 3 มาสู้ต่อเลยดีกว่าครับ
ค่ะในเรื่องของจัดโปรโมชั่น
จัดโปรโมชั่นคือยังไงฮะ
ก็คือว่าเราก็จะมี member ซื้อครบ 5,000 บาทค่ะ ก็จะได้ถุงผ้าหนึ่งใบ
แล้ว member นอกจากได้ถุงผ้าแล้วเนี่ยได้ราคาลดอะไรอีกบ้างไหมคะหลังจากที่เป็น member
เมื่อนำถุงผ้านี้มาใช้ก็จะมีส่วนลดเพิ่มขึ้น
โอ้โห ใช้ถุงผ้าแทนบัตรสมาชิกต้องขอยกนิ้วให้กับความสุดยอดของไอเดียสร้างสรรค์จริง ๆ ครับ
แล้วอันนี้จะทำให้รายได้เพิ่มยังไง
ทุกครั้งที่เข้ามาก็คือเป็นเหมือนกับเป็นลักษณะของในเรื่องของสื่อเคลื่อนที่ละว่าคุณหิ้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าคุณจะหิ้วไปไหนเนี่ยหรือคุณหิ้วออกจากร้านคุณถือไปคุณก็จะเห็นตา Cotton Rose แล้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งหิ้วมาที่รักเธอหิ้วถุงอะไรมาฉันหิ้วถุง Cotton Rose มันก็ไม่ได้เด่นไง
จริงอย่างที่ขาโหดว่าครับ เพราะการจะทำให้คนจดจำแบรนด์ได้นั้นต้องมีสินค้าที่โดดเด่นมากพอนั่นเองครับ
ให้คุณจะสร้างแบรนด์ใน Cotton Rose เนี่ยยังไง
ก็คือทำทางด้านของ CSR ค่ะ
โดย
ไปช่วยน้ำท่วมสิ
คะ
น้ำท่วมไปช่วยไหม
ตอนนี้อากาศหนาวค่ะเราก็เลย
ไม่ท่วมเขายังท่วมอยู่นะ
ก็หนาวไหมคะถ้า
อ๋อหลังท่วมจะหนาว หลังท่วมจะหนาวทำไง
ช่วยกันถักผ้าไหมพรมเนี่ยค่ะ
ถักเสร็จพอดีอากาศร้อน ใช้เวลาพอสมควร
ปีหน้าต่อไป
สำหรับปีหน้าต่อไป
คือบางทีCSR บางทีต้องดูว่าเฉพาะหน้าเขาต้องการอะไรไม่ใช่มาดูตามฤดู คือเหมือนว่าน้ำท่วมปุ๊บเรารีบเลยไม่ใช่อ๋อไม่เป็นไรเราเชียงใหม่ไม่ท่วมเรารอหนาวแล้วกันแล้วเราค่อยนั่นเนี่ยคือ CSR บางทีเป็นโอกาสนะ เวลาทำอ่ะแล้วมันต้องทันทีไง แล้วบางที CSR เราไม่จำเป็นต้องเอาของเราไปให้ก็ได้ถ้าของเรามันไม่ได้เหมาะกับ สิ่งนั้นนะเช่นเราเกิดขายลูกหินอย่างเงี้ย น้ำท่วมเอาลูกหินไปให้เด็กเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง
เห็นด้วยครับเพราะการช่วยเหลือสังคมขององค์กรธุรกิจนั้นควรทำทันทีที่มีโอกาสเพราะจะได้ผลตอบรับมากกว่านั่นเองครับ
เพิ่มในเรื่องของบริการการสั่งซื้อผ่านทางด้านอินเทอร์เน็ตค่ะก็คือมีเว็บไซต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะแล้วก็คือเพิ่ม brand awareness โดยการผ่านทางช่องทางของโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
สำหรับกลยุทธ์ที่ 4 ก็คือเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นนั่นเองครับ
เน็ตนี่เว็บอะไรครับ
www.cottonrosehobbycafe.com ค่ะ
มียาวกว่านี้ไหมชื่อ นะฮะแล้วขายได้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้คือยังไม่ได้ขึ้น
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะว่าเรา
มีเทปนึงอะคนที่เขาทำเสื้อผ้าคนอ้วนเนี่ย
ค่ะ
60-70% เขาขายอย่าง
แต่ว่าตอนนี้คือเราขายได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ
Facebook เป็นไงฮะชื่อ
เป็น facebook.com/cottonrosehobbycafe ค่ะ
ขายเยอะไหมอันนี้กี่บาทครับต่อเดือน
ตอนนี้ก็ประมาณสัก 20,000 นะ
20,000 น้อยนะ 20,000 เนี่ย
โอ้ถือว่าน้อยเลยครับเนี่ยแต่ขาโหดมองว่าการขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตน่าจะได้ยอดขายมากกว่านี้นั่นเองครับ
ก็คือเรามองว่าวัยเกษียณเนี่ยค่ะเป็น golden age ก็คือเขามีเงินเขามองหาในสิ่งที่มากเกินกว่าตรงที่แบบจะหาเงินละ
แล้วจะไปหาเขายังไงอะคะกลุ่มเกษียณที่
ก็คือ
วิธีการกลยุทธ์เราคืออะไรฮะ
เข้าไปที่องค์กรนะคะค่ะก็คือเข้าไปที่องค์กร
นี่คือข้าราชการเหรอ
มีทั้งข้าราชการและวิสาหกิจค่ะ
ให้มันนั่งที่ร้านคุณ
คือตอนแรกเนี่ยคือ
คนแก่นั่งกันเต็มเลยนะ
แต่ว่า
กับคุณป้า65
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคืออย่างที่ร้านเนี่ยมีคุณป้าเข้ามาเนี่ยคือสามารถคุยกับเด็กได้
หรือว่า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะก็คือเขาเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะบอกว่าคุยแล้วก็แนะนำมันเป็น community ค่ะ
ไอ้กิจกรรมที่คุณว่าทั้งหมดนี่ใครไปทำอ่ะคุณสองคนไปทำเองเหรอ
ครูพิเศษ
เป็นคอร์สพิเศษ
เป็นครูพิเศษที่
คุณสิรินทร์น่าจะไปแบบ เล่นการเมืองนะเพราะเราดูจะแบบสร้าง community แบบให้ผู้ใหญ่อยู่กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมผลกำไรของเราด้วยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยค่ะคือกลุ่มเป้าหมายตอนแรกเรามองเนี่ยคือกลุ่มคนทำงานแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ spend เงินให้เรามากที่สุดเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็น Golden Age
ผมถามว่าใครจะทำงานที่คุณพูดไปทั้งหมดเนี่ยกลยุทธ์ที่คิดทั้งหมดทำนี่คือบริหารจัดการนะไม่ใช่ลงไปทำคลุกนะ
ค่ะเป็นคนบริหารจัดการ
บริหารแล้วเป็นคนจัดว่าคนนี้จะต้องออกไปงานไปหาชมรมนี้ชมรมนั้น
ค่ะ เราสามารถที่จะบอกว่าคือตอนที่เรารับคนเข้ามาเนี่ยค่ะเรามองอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราบอกแล้วเราคือลักษณะของการ coaching แล้วแต่ว่าก็คือสิ่งที่เราแตกต่างจากที่อื่นก็ในเรื่องของการ training คนนะคะคือเข้ามาแล้วเนี่ย เขาต้องติดคนของเรา
เมื่อกี้บอกว่าอยากให้คนเนี่ยติดครูผู้สอนใช่ไหมคะครูผู้สอนนี่เป็นลูกจ้างเราถูกไหมคะพอเขาออกจากไปเขาก็พาลูกค้าเราไปด้วยดิ
ตรงนี้เนี่ยค่ะอีกหนึ่งกลยุทธ์ค่ะ ก็คือดึงเขามาเป็นหุ้นส่วนค่ะ
โอ้โห มีการแบ่งหุ้นส่วนให้กับครูผู้สอน เพื่อตัดปัญหาการออกไปเปิดกิจการเอง ถือว่าเป็นความคิดที่ดีทีเดียวครับ
ถึงบอกให้หุ้นส่วนเนี่ยมันถามว่าให้หุ้นเอาไปทำอะไรได้ เอาไปขายก็ไม่ได้
ก็เป็นความเป็น ownership อะค่ะ
มันเขาอยากได้เงินไง เขาไม่ได้อยาก
เขาก็ต้องวิ่ง generate ขาย
ไม่อย่างผมเงี้ยให้หุ้นมาเอาไปทำอะไรวะไม่ได้อยู่ตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่เวิร์กพอยต์นี่ขึ้นเอาขึ้นเอาได้นะรวยเลยหุ้นขึ้นจาก800 700มัน1,100เงี้ยโอเครวยเวิร์กพอยต์แต่นี่ cotton Rose เอาไปทำไมอ่ะหุ้นอ่ะ
ต้องบอกว่าโดนหนักจริงๆครับสำหรับเจ้าของธุรกิจของเราเอาเป็นว่าเรามาดูสรุปกลยุทธ์พิชิตเป้าหมายของร้าน Cotton Rose Hobby Cafe กันก่อนแล้วช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าจะตีแตกได้หรือไม่
ช่วงไอเดียเด็ดรอบโลก สำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารนานาชาติแต่ไม่สามารถหาร้านอาหารได้ Destination Dinner ถือเป็นอีกทางเลือกที่เหมาะสม เนื่องจากเขาจะนำเอาอาหารจานเด็ดจากทั่วทุกมุมโลกมาเสิร์ฟคุณถึงที่ซึ่งจะบรรจุในกล่องเล็กๆโดยผู้บริโภคไม่ต้องกังวลเลยว่ารสชาติของอาหารจะผิดเพี้ยนเพราะอาหารทุกจานจะมีส่วนผสมและเครื่องปรุงหลักอย่างครบถ้วนเพื่อให้อาหารคงรสชาติที่แท้จริงมากที่สุด และยังมีการสอดแทรกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาหารและประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศไว้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมี party kit ที่เพิ่มอุปกรณ์ต่างๆมาให้สำหรับผู้ที่ต้องการปิกนิกนอกสถานที่อีกด้วยครับ